สวัสดีชาว Dungeon Hero ทุกคนครับ วันนี้ครับเรามีเรื่องเกี่ยวกับการตีบวกอาวุธมาฝากกันครับ โดยผู้เล่นที่เก็บเลเวลอยู่ช่วงนี้นะครับ คงมีทุกคนแหละครับที่อยากจะเก็บเลเวลให้ง่ายขึ้นให้สะดวกขึ้น แล้วก็ต้องการที่จะทำให้ตัวของเรานั้นแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองครับ แน่นอนครับเกม MMORPG ครับต้องมีระบบเกี่ยวกับการตีบวกไอเทมเพื่อเสริมความสามารถนั่นเอง สำหรับ Dungeon Hero นะครับ การตีบวกไอเทมนะครับ จะใช้หิน เสริมอาวุธ แล้วก็หินเสริมเครื่องแต่งกายก็คือไอเทมที่เป็นประเภทอาวุธ ก็จะใช้หินเสริมอาวุธไปครับ ส่วนไอเทมที่เป็นพวกเครื่องแต่งกาย ก็จะใช้หินเสริมเครื่องแต่งกายนะครับ แล้วก็หินเสริมพวกนี้เนี่ยมันจะมี ระดับเลเวลอยู่ด้วยนะครับ บอกว่าชิ้นนั้นสามารถตี อาวุธเลเวลเท่าไหร่ได้บ้าง อย่างชิ้นนี้ครับ หินเสริมอาวุธขั้นแรกนะครับ ในเกมรายละเอียดบอกว่าใช้ตีบวกไอเทมพวกเลเวล10 ขึ้นไป แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นการตีบวกให้กับไอเทมที่เลเวล10 ลงมาครับ อันนี้เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับ ก็คือว่าไอเทม1 1ถึง9นะครับ จะใช้ หินชิ้นนี้ตีบวกได้ ส่วนหินตีบวกนะครับ เราก็จะได้มาจากพวก dungeon หรือไม่ก็การตกปลา แล้วก็ การซื้อจาก NPC ครับ โดยที่ NPC ที่ขายอยู่ จะยืนอยู่ตรงนี้ครับ ตรงโกดังร้านขายเครื่องแต่งกายตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะ ง่ายๆครับ กดติ๊กไปเลยครับ มันก็จะพาเราวิ่งไป คนนี้เองครับ นี่ครับตรงเมนูของหินเสริมนะครับ ตัวนี้จะขาย หินเสริมอาวุธระดับต่างๆอยู่ครับ แล้วก็หินเสริมเครื่องแต่งกายระดับต่างๆด้วย จะเห็นครับมีไล่ไปตั้งแต่สีเทา สีขาว สีเขียว สีฟ้า สีแดง สีม่วงเนี่ยครับ ไล่ไปเรื่อยๆครับ ก็ใครต้องการตีอาวุธหรือเครื่องแต่งกายระดับไหน ก็ลองมาอ่านชื่อแล้วก็ดูชนิดของหินนั้นๆกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะลองตีบวกให้ดู การตีบวกนะครับ เริ่มต้นให้เรากดไปที่ หินเสริมอาวุธครับ มันก็จะ ขึ้นเป็นรูปค้อนมาแล้วก็เราก็ไปที่ไอเทมที่เราต้องการจะตี พอกดปั๊บมันก็จะมีหน้าต่างครับ เสริมไอเทมขึ้นมาให้เห็น ช่องบนสุดนี้คือช่องสำหรับใส่หินตีบวกครับ ส่วนตรงกลางจะเป็นไอเทมชิ้นนั้นๆ ที่เราต้องการจะตีบวก แล้วก็ด้านล่าง จะเป็นพวกไอเทมเสริมความสามารถในการตีบวก แล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการสำเร็จนั่นเองครับ หลังจากเราใส่ลงไปแล้วครับ ตรงนี้มันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกเอาไว้ครับว่าโอกาสสำเร็จเท่าไหร่ โดยที่Dungeon Hero เรานะครับ จะสามารถตีบวกได้ จนถึงบวก 20 เลยนะ โอ้โหล่อไปซะบวก 20 เลยทีเดียว เกมอื่นนี่เขามีแค่บวก 6 บวก 7 นะครับ แต่เกมนี้นี่บวก 20 กันเลยทีเดียว แล้วก็ ระยะความปลอดภัยของไอเทมนะครับ จะอยู่ที่บวก 10 นะครับ บวก 1 ถึงบวก 10 คือตีแล้วอาวุธเรามีสิทธิ์ล้มเหลวได้ แต่ว่าจะไม่แตกหรือว่าหายไปนะครับ แค่ล้มเหลวเท่านั้น แต่ว่าถ้าเกิน 10 ขึ้นไปแล้ว เมื่อเราล้มเหลวนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่ไอเทมชิ้นนั้นๆจะแตกสลาย หายไปได้ครับ เราลองตีอันนี้ 100% ครับ ช่วงแรกครับ นี่ครับ เวลาตีมันจะขึ้นอย่างนี้ ก็สำเร็จครับบวก 1 ก็ ถ้ามีหินอยู่ก็ตีต่อได้เลยครับ หินพวกนี้นะครับ ยิ่งระดับมันสูงขึ้นนะครับ เราก็สามารถที่จะเอามาใช้ตีอาวุธ ล่างๆได้ อย่างเช่นเรามี หินเลเวล 30 นะครับ เราจะตีบวกให้กับอาวุธ 20 ก็ได้ครับ เพราะว่ามันใช้ได้ตั้งแต่ 30 ลงมานั่นเอง แล้วยิ่งเราใช้หินที่สูงนะครับ จะทำให้โอกาสในการสำเร็จเปอร์เซ็นต์อะไรมันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เอาละมีหินอยู่บวกไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้บวก 3 แล้วจะเห็นว่า เปอร์เซ็นต์มันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ บวก 3 ความสามารถที่อยู่ในวงเล็บสีเขียวเนี่ยครับ จะเป็นตัวเพิ่มขึ้นมา ก็บวกไป โดยที่เครื่องแต่งกายต่างๆนะครับ ก็จะใช้การบวกวิธีนี้เหมือนกันครับ กดที่หินปั๊บแล้วก็ เอาไอเทมนั้นใส่ลงไป แล้วก็กดเสริมไปเรื่อยๆครับ แล้วแต่ว่าเรามีหินอยู่เท่าไหร่ แล้วก็ดูเปอร์เซ็นต์ในความสำเร็จด้วย ส่วนเอฟเฟกต์การเรืองแสงต่างๆนะครับ ก็ตั้งแต่เลเวลนู่นนะครับ 10 ขึ้นไปครับ จนถึง 20 นู่นนะครับ จะเป็นประกายแสงสวยงามครับ อันนี้ผมยังไม่มีนะครับ เลยยังไม่สามารถที่จะให้ดูแสงได้ ไว้มีไอเทมที่มีแสงเมื่อไหร่แล้วจะเอามาให้ดูกันอีกทีนะครับ ว่ามันจะมีแสงอะไรต่างๆบ้าง ก็อย่าลืมนะครับ ไปตีบวกกันได้ครับ ทั้งอาวุธแล้วก็เครื่องแต่งกายสำหรับคนที่อยากจะลุย dungeon กันแบบ สบายๆ อยากเทพ อยาก PVP เก่งอะไรเงี้ยครับ ก็ไปตีบวกเพื่อเสริมความสามารถให้กับ อาวุธ หรือเครื่องแต่งกายนั้นๆกันได้ครับ เอาล่ะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วกลับมาพบกับเทคนิคหรือว่าเรื่องราวดีๆต่อไป ได้อีกครั้งนะครับ ใน Dungeon Hero ครับผม อย่าลืมมาติดตามกันนะครับ